มันหลุดเอง ใส่เพิ่นไปนาไปไฮ่กลับมา ปะปะ เอื้อยสิไปอยากไปหา ไปเล่นนาแซวทางไกลๆ แม่แม่ น้องอยากไปขุดกะปู อยากสับจกฮูใหญ่ๆ ขุดจิกมันอยู่นำกองขี้ควาย ไปเฮาไปแล่นเล่นในนา ไปนา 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 แม่ข้อยพาหาปลาค่อใหญ่ หมู่เพิ่นก็ขับรถไถ ข้อยกับน้องนั่งเล่นซาเล้ง ไปนา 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 แม่ข้อยพาไปขุดขุดจี หัวหอยมาอ่อมแลมนี่ ขุดจิโปจิหลีดแซ่บหลาย ข้อยมักไปนา ตอนจบแล้วให้เปลี่ยนเพลงด้วย ไม่ใช่ให้เปลี่ยนเพลง
ครับ
เอื้อย เอื้อย มีแม่ไปไส เพิ่นไปนาไปไฮ่กลับมา ปะปะ เอื้อยสิไปหยังไปหา ไปเล่นนาแซวทางไกลๆ แม่แม่ น้องอยากไปขุดกะปู อยากสับเสียมจกฮูใหญ่ๆ ขุดจีมันอยู่นำกองขี้ควาย ไปเฮาไปเล่นในนา ไปนา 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 แม่ข้อยพาหาปลาค่อใหญ่ เพิ่นขับรถไถ ข้อยกับน้องนั่งเล่นซาเล้ง ไปนา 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 แม่ข้อยพาไปขุดขุดจี หัวหอยมาอ่อมแลมนี่ ขุดจิโปจินี่แซ่บหลาย ข้อยมักไปนา ไปนา แม่ข้อยพาหาปลาค่อใหญ่ เพื่อเพิ่นขับรถไถ ข้อยกับน้องนั่งเล่นซาเล้ง ไปนา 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 แม่ข้อยพาไปขุดขุดจี หัวหอยอ่อมแลมนี่ ขุดจิโปจินี่แซ่บหลาย ข้อยมักไปนา
หัวหอยอะไรนะ หัวหอยมะออแล่นี่ ลูกร้องว่ายังไงนะ หัวหอยมะออแล่นี่
โอ้
เฮ้ย อะไร หัวหอยมะออแล่นี่